เจ็ดหลักเลยนะเมื่อกี้ร้านแรกหรือร้านแรกแตกอีกแล้วแตกแต่ที่เนี่ยคือจุดจบ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธนะคะเอ้ยไม่เช้าเลยดิบ่ายโมงแล้วเต้ยกำลังจะออกไปที่ Iconsiam นะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเห็นว่าเต้ยนะคะไป Iconsiam เนี่ยค่อนข้างบ่อยจริงๆแล้วก็ไม่ได้บ่อยมากนะคะก็แค่เดือนละครั้งสองครั้งเอง ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าเต้ยจะไปดูซื้ออะไรไปทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง Iconsiam แล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างใน Iconsiam เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคิดว่าร้านแรกที่จะไปช็อปคือร้านไหนคะ ให้ทายติ๊กตัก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 โอ้ยแต่ว่าร้านแรกที่เห็นเนี่ยนะคะตอนนี้อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็น Porsche เอาอีกสักคันไหม เห็นรองเท้าคู่นี้แล้วคิดถึงพี่ดุ๊กปะหรือว่าคู่นี้คู่นี้ เจอกระเป๋าอ่ะสวยไม่เอาดีกว่ากระเป๋าเยอะแล้ว โป๊ะแตกเลยดิหน้ามาถึงขนาดนี้ รู้เลยใช่ไหมว่าเข้าตรงนี้แน่นอนไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
นี่เพิ่งช็อปแรกเป็นไงบ้างคะ
ใช้คำว่าช็อปแรกเหรอจะไม่มีช็อปต่อไปกลับบ้านเถอะ <laughs> เจ็ดหลักเลยนะเจ็ดหลักเลยนะเมื่อกี้พอเหอะพัก จระเข้ก็มา ช้างก็มา ม้าก็มา
อะไรกันคะเนี่ย
อันนี้แค่ร้านแรกหมายถึงร้านแรกหรือร้านแรก
ไหนบอกว่าจะกลับบ้านคะ
พี่พูดเหรอ
จะไม่มีช็อปต่อไป กลับบ้านเถอะ
ไม่รู้พี่จำไม่ได้
เป็นไงบ้างคะ
ก็แตกอีกแล้วแตกแต่ของขวัญวันเกิดบังเอิญมาเจอนะมาเจอของที่ชอบ ก็เลยซื้อนะคะถ้าไม่ชอบไม่ซื้อง่ายไหมง่าย รู้ไหมพี่ลืมอะไร
ลืมอะไรคะ
ลืมคนถือของ
ลืมคนถือของไม่พอ อย่าลืมว่าเอารถอะไรมา
เดี๋ยวไปดูว่าจะใส่ได้แค่ไหนสภาพ ถ้าไม่หมดนะเราจะจัดการยังไงเอาขึ้นรถให้หมดลืมลืมไปหรือเปล่าว่าไม่ได้เอารถตู้มาปกติก็เอารถตู้มาถ้าจะมาซื้อของขนาดนี้ นี่เอารถมาผิดคันนะ ลองดูนะ
โห เต็มแล้ว
ปิดไม่ได้ อันนี้คือที่ใส่ไม่ได้นะเพราะเต็มแล้วเดี๋ยวมาดูว่าใส่ในรถได้หรือเปล่า ไปแล้วหนึ่ง
อ๋อ
น่ะเห็นไหมตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นพอดีเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นเวลาของข้าวเย็น เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน ตอนนี้ก็จบแล้วเรื่องของการเก็บของไปมีน้ำจริงเหรอ เฮ้ยเราไปกินนี่กันดีกว่า
ทำไมซื้อของแต่งบ้านต้องเป็น Hermes เหรอคะ
เอาความจริงใช่ไหมเอาความจริงหรือว่าให้พูดเล่น
เอาความจริง เอาเอาพูดเล่นก่อน
เพราะว่าอยากสะสมญาติที่กระเป๋า
อันนี้น่าจะจริง
<laughs> คือจริงๆจะซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าของแต่ละชิ้นที่เป็นของตกแต่งบ้านอ่ะ ของที่เนี่ยเขามี story ชอบชอบในความมี story ของเขาอ่ะ แล้วก็แต่ละอย่างที่ที่เขาทำออกมาค่ะ เราไม่ได้มองที่ราคาว่าราคาสูงนะ แต่ละอย่างที่ทำออกมาค่ะ ก็เป็นการแบบสั่งผลิตด้วย วันนี้มาก็คือเจอของที่ชอบก็เลยซื้อกลับด้วยเลยนะคะ อย่างเช่นพวกจานลายเสืออย่างเงี้ยได้ช้างมาสามตัว น่ารักเลยแหละ เดี๋ยวไว้รอดูตอนที่บ้านเสร็จนะ เดี๋ยวแต่งบ้านให้ดูว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะพูดคุยกับพวกเราก่อนนะคะ เพราะว่าการซื้อของหรือการช้อปปิ้งอย่างที่เต้ยทำอยู่ตอนนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการซื้อของที่ค่อนข้างแบบราคาแพงเต้ยคลั่งแบรนด์เนมหรือเปล่าในการซื้อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะจริงๆแล้วอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าการซื้อแต่ละอย่างอะนะคะมันเป็นเพียงแค่รางวัลระหว่างทางนะคะแล้วก็เป็นสิ่งเล็กๆอะค่ะที่เราให้รางวัลกับตัวเองเวลาเราทำอะไรได้ถึงเป้าหมายในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมทุกคนลองดูนะว่าเวลาเราทำอะไรอะถ้าหากว่าเราโฟกัสที่เป้าหมายของเราแล้วเราสามารถทำมันสำเร็จอะเราลองให้รางวัลกับตัวเองดูนะคะเนี่ยแหละก็เป็นรางวัลสำหรับการถึงเป้าหมายที่เราวางเป้าหมายไว้แล้วเราสามารถทำมันสำเร็จได้มองว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็ได้มีความสุขด้วยนะคะซึ่งความสุขนี้นี่แหละนะคะที่มันจะช่วยส่งเสริม support กำลังใจเรามันมันอิ่มอะเออนึกออกไหมคือมันไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างสำเร็จแล้วแต่ฉันไม่ได้กินอะไรเลยอะนึกออกใช่ไหมประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากสำหรับการติดตามนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านี้จะทำอะไรกันต่อนะคะรอติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็ติดตามเรานะคะ BRAVO TRADE ACADEMY ด้วยค่ะกระเป๋าที่หลายๆคนบอกว่าเนี่ยราคากระเป๋าเนี่ยเทียบเท่ากับบ้านหนึ่งหลังเลยนะเราก็ได้เขามาอยู่ด้วยกันกับเราที่นี่แล้วโอ้นั่นก็คือสวย